ทงแตะเช้าเด้อครับผมได้จะพามาเมืองนกเขา ที่เฮาพ้อเพิ่นไว้ตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นจะออกลูกหรือว่ายังอยู่หรือเปล่า หรือว่าโดน พวกสัตว์ป่า เอาไปกินแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมว่าสิพ้อเพิ่นบ่มื้อนี้ ใส่น้อเสา พอดีมื้อนั้นอ๋อ เอาไม้ปักเฮ็ดไม้ไว้ เจอละเดี๋ยวเราโฟกัสไปที่ หมายที่เฮาอันนี้ไว้เลย แต่เราบ่รู้ว่าเพิ่นจะยังอยู่บ่เดี๋ยวไปกันเงียบๆครับ สงสัยจะบ่อยู่แล้วครับ น่าจะมี โอ้เจอละเจอละครับ เจอละ ยังอยู่อยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันบอก เพิ่นยังกกไข่อยู่คือเก่าอยู่ กกไข่อยู่ กกไข่อยู่2 หน่วยยังอยู่อยู่ เดี๋ยวสักถามมื้อมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นจะบอกหรือยังครับผม ครับ มา ทงแตะเช้าคือกันนะครับเด้อมื้อนี้จะพาพ่อพี่น้องมาอัปเดตนกเขาที่เฮาพ้อไว้ เมื่อครั้งที่แล้ว ลองมาเบิ่งว่าเพิ่นเบาะ กันหรือยังหรือว่า มีพวก นักล่าเอาไปกินแล้ว แล้วก็ลองมาดูกันมั้งครับว่าเพิ่นยังอยู่บ่มื้อนี้ เดี๋ยวต้องค่อยๆย่องไป พอมางวดที่แล้วจำพิกัดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นบินไปก่อน เดี๋ยวมื้อนี้ก็คือ จะระมัดระวังเพื่อที่ว่า จะได้ถ่ายภาพเพิ่นใกล้ๆกันแล้วกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเบิ่งพิกัดที่เอาไม้หมายไว้ก่อนครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไป ไม้ที่ปักไว้รู้สึกว่าจะบ่เห็นแล้ว เพราะว่าช่วงจะมีเขามาตัดไม้ยูคาไปขายกันบ่รู้ว่าเขา มากวนมากไปละแค่ให้น้องเพิ่นบ่มากกไข่หรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองไปเบิ่งกันครับผม โอ้สงสัยจะมีคนใจร้าย มาเอาเพิ่นไปกินไข่เพิ่นไปกินหรือว่ามี สุนัขมีหยังมาเอา ไปกินไข่เพิ่นล่ะครับผม ดูแล้วบ่เห็นเลย เดี๋ยวเพิ่นบอกไปแล้วกับเพิ่นบ่รู้เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆกันครับผม โอ้บ่เหลืออีหลีครับโอ้ไปแล้วโอ้เจอแล้วครับเจอแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็บ่ลูกแล้วนะครับเด้อ เมื่อกี้แม่เพิ่นบินไปแล้ว ก็จะพ่อลูกน้อยเพิ่นอยู่ สองตัวครับ นี่ จะเจอลูกน้อยเพิ่นสองตัว ขนบัวยังบ่ทันขึ้นอยู่นะครับเด้อ เดี๋ยวเขาคงจะบ่อยู่กับเพิ่นโดนเนาะ ย่านเพิ่นหนาว เดี๋ยวเพิ่นจะหนาวเพราะว่าอากาศมันเย็น เดี๋ยวอีกจัก สองมื้อ ลุง khong จะพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า เพิ่นอยู่จังไดหรือว่าเพิ่น ปีกเพิ่นจะออกมากหน่อยส่ำใดสำหรับมื้อนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวอีกสองมื้อ เฮามาอัปเดตกันอีกเทื่อนึงว่า เพิ่น จะออกขนหน่อยขนหลายส่ำใด ครับสำหรับมื้อนี้ก็ลองอัปเดตตอนต่อไปนะครับเด้อ